สวัสดีครับ วันนี้คนชอบหวย Channel นะครับ มาติดตามนะครับ แนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบน วันที่ 1 มีนาคม 64 นะครับ สูตรของเรานะครับ ใช้หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ บวก 1 นะครับ บวก 2 บวก 2 บวก 3 แล้วก็บวก 1 นะครับ มาดู งวดแรกเลยนะครับ งวดแรกกันเลยนะครับ วันที่ 16 เดือนธันวาคม 63 นะครับ ผลออก4ผลออก 94 นะครับ เราก็ใช้บวก ตามสูตรเลยนะครับ บวกตามสูตรเลยนะครับ9บวก1เป็น 10 นะครับ0บวก2ได้2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยนะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9นะครับ9บวก3เป็น12นะครับ ใช้เลข2ตัวเดียวนะครับ2บวก1เป็น3นะครับ ผลงวดต่อมานะครับ วันที่ 1 เดือนมกราคม64นะครับ ออก303นะครับ ผลออก303นะครับ แล้วก็มาดู ผลลัพธ์เลยนะครับ303มี 0นะครับ มี3ผลออก303นะครับ ก็เข้าที่ 10 และหน่วยนะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ใช้ หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ03นะครับ แล้วก็มาบวกเลยนะครับ0บวก ตามสูตรเลยนะครับ0บวก1ได้1นะครับ1บวก2ได้3 3บวก2เป็น5นะครับ5บวก3เป็น8นะครับ8บวก1เป็น9นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ งวดต่อมา ก็ลัดเลยนะครับ อาจารย์ได้บวกเลขมาเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวเลขก็ตรงตามที่บวกนะครับ ตรงตามสูตรนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ ผลออกมานะครับ ผลออกมา6 2 8นะครับ ก็6 2 8นะครับ ผลออกมานะครับ มี8 มี2นะครับ ก็เข้า8 2 2 8นะครับ เข้าเลยนะครับ ก็ใช้10หน่วยเหมือนเดิมนะครับ28มาตั้งนะครับแล้วก็บวกตามสูตรนะครับ ก็จะได้35701นะครับ ส่วน8ก็จะได้91367นะครับ ผลงวดต่อมานะครับออก งวดต่อมาออก359นะครับ395 39และ5นะครับ ของเราก็มี5นะครับ มี5ก็มี9นะครับ ก็เข้านะครับ9 5นะครับ ก็ใช้หลัก10หลักหน่วยนะครับเหมือนเดิมนะครับ บวกตามสูตรนะครับตามสูตรของเราก็จะได้02478นะครับ แล้วก็68034นะครับ งวดต่อมานะครับ ออก307นะครับ307นะครับ ของเรามีไหมครับมี0 0ชนกันอยู่นะครับ อย่างงวดก่อนก็มี8 8ชนกันนะครับมาแน่นอน ตัวไหนที่ชนกันนะครับวันนี้ก็มี0นะครับ ก็มี0 0ชนกันนะครับ ก็มี7ด้วยนะครับ ก็เข้านะครับ0 7เข้านะครับ งวดก่อนก็เข้าชนกันที่เลข8นะครับ8ชนกัน2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับก็ใช้07นะครับ07มาคำนวณนะครับบวกตามสูตรนะครับ ตามสูตรเลย ก็จะได้ตัวเลขตามนี้ครับ13589นะครับ แล้วก็ ส่วน ได้ส่วน7ก็ได้8ได้0ได้2ได้5ได้6นะครับผล ตัวเลขนะครับที่ออกมาก็603 603นะครับ ของเราก็มี3นะครับ มี3แล้วก็มี0นะครับ ก็เข้านะครับเข้าที่03นะครับ หลัก10หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมางวดล่าสุดนะครับ03นะครับก็ใช้03นะครับมาบวกตามสูตรเลยนะครับ ก็จะได้1 2 4 7 8นะครับ แล้วก็4 6 8 1 2นะครับ ตัวนี้นะครับรอผลเลยนะครับรอผลเลย วันที่1นะครับมีนาคมนะครับ64นะครับ ตัวนี้รอผลเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ รอติดตามด้วยนะครับ คนชอบหวย Channel นำมาฝากนะครับเป็นแนวทางนะครับ แนวทาง10หน่วยบนนะครับ สูตรก็ตามนี้เลยนะครับ อย่าย่อนิดนึงนะครับ อาจารย์ได้เขียนตัวเลขมาแล้วนะครับ เขียนมาตามสูตรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับมี1มี2มี4มี7มี8แล้วก็มี4มี6มี8มี1มี2นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดมาแล้วนะครับก็ นำไปพิจารณานะครับ10หน่วยบนนะครับเน้นบนนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ